บทวิเคราะห์แนวทางแผนเทรดในคู่สกุลเงินของ GBPJPY สกุลเงิน GBPJPY นั้นตลาดยังอยู่ในแนวโน้มของเทรนขา ลงอยู่ ดังนั้นเรายังให้ความสำคัญกับโซนแนวต้าน swing high โซนแนวต้าน swing high นั้นยังคงอยู่ที่ราคา 194.12 ถึง 195.03 กลยุทธ์ในการซื้อขายนั้นรอสัญญาณขึ้นทดสอบที่โซนแนว ต้าน swing high เมื่อราคาขึ้นทดสอบที่โซนแนวต้าน swing high แล้ว รอสัญญาณแท่งเทียนกับตัว PA Sell ของแท่งเทียน Time Frame H1 มีสัญญาณ sell sell กลับลงมาเก็บ TP ที่ราคา 193.194 TP ที่ 2 อยู่ที่ราคา 192.763 ชุดนี้เป็นแผนเทรดฝั่ง sell ในคู่สกุลเงินของ GBPJPY